โอ้โห ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหไม่ข้ามนะครับเจ้าสา โอ้โหเสิร์ฟดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับปุ่นนะครับผม สองศูนย์นะครับ เจ้าสา โอ้โห เจ้าในไวนะครับ สามศูนย์ ไม่ข้ามนะครับ สามศูนย์ เจ้าสาไปอุ้ยเจ้าใน โอ้ยใส่บ่พ่อ โอ้ สี่ศูนย์นะครับ โอ้โหดีครับตรงนี้ เติมผัดซ้อมนะครับ ห้าร้อยบาท หลังมาโอ้ เกิดลงมุมเลยเหรอ โอ้โห หนึ่งต่อสี่นะครับ โอ้โหหยอดดีโอ้โหหยอดดีมากครับเจ้าในครับ หยอด โอ้ลูกเสียแล้วครับ ห้าหนึ่งนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ หกหนึ่ง โอ้ยออกเยอะครับตรงนี้ โทษโทษ โอ้โหไม่หลงนะครับตรงนี้ หลังเท้าล่างนะครับ ยอดโอ้โหไม่ข้ามนะครับตรงนี้
ตอนนั้นน่าจะไปว่า แล้วกินอะไรเข้าไปเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นไก่นะ
โอ้โหลูกนี้ครับ สี่ต่อหกนะครับ โอ้โหออกเยอะนะครับ
ไปส่งที่ไหนพี่
ไปส่งทางเข้าโคราชครับ เลยค่ายทหารไปนิดนึง ร้อยยี่สิบสาม
แล้วพี่ไปตอนไหน
เนี่ยผมไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เอายอดวิวก่อน
ไม่มีเวลาไป
เอายอดวิวก่อน
เออ เอฟ ซี ว่าไม่ผมเอาคลิปพี่น้องลงเอาคลิปเต็มไม่หมดละ โหไม่ข้ามนะครับแปดสี่นะครับ ยิงซ้าย โอ้โหลูกปั่นมาเลยนะครับ หลังโอ้ออก
เนาะ
กรรมการ
ไปหา
<laughs> ชมตะกร้อต่อครับ
ไปหาตัว
สี่แปด ยอดโอ้โหออกนิดเดียวนะครับ ห้าแปด
เออ
โอ้โหทันนะครับ
ช้าช้าช้าไปกระโดดจอด
หลัง อุ้ยไม่ทันแล้วครับลูกนี้
สู้จะนั้นไม่ได้เลย
เฮ้ยกูกูไปไหน
อยู่นะครับ โอ้ เจ้าสา
ที่นั้นเราคู่กันนอนวันนั้นใช่ปะ
มาก่อนนะครับ
สอง
โอ้โหโอ้โห ลูกนี้เสียเองครับ
ตัวเมีย
ห้าแปดนะครับ
ลืมไป คือที่โอ
ซ้าย
ถ้าถ้าให้เพชรให้ชนะให้เพชรให้ให้
ลืมไป
ยอด
ชนะแพ้ผม
โอ้ทันนะครับ
ตอนนี้ผมเล่นสบายแล้วมันแพ้ไม่ได้ไง ถ้าให้ผมชนะแพ้ว่าแพ้เล่นเดี๋ยวผมเตะเยาะเยาะแย่แย่ให้แล้ว
ลืมไปลืมไป
หลัง โอ้โหดีครับตรงนี้
สองน้องสอง
โอ้ดีครับ ลงเยอะครับตรงนี้ นะครับ
ไม่เจ็บขาในมาอีกไอ้ลืม
เสิร์ฟมา อุ้ยหยอดครับตรงนี้ไม่ทันนะครับ เก้าห้านะครับ โอ้ยออกเยอะครับตรงนี้ เก้าห้าครับ โอ้โหออก หลัง ออกเยอะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เสิร์ฟเอสแล้วครับ สิบต่อหก หลัง มีหยอดครับ ผู้หยอดคืนโอ้โหลูกนี้ หยอดไหมโอ้โหไม่ข้ามนะครับ โอ้โหลูกนี้ไหมว่าประทันแล้วลูกสองอ่ะ ยอดโหไม่ข้ามนะครับ
แน่
อยู่นะครับลูกนี้ หยอดไหมไปหลัง หยอดโอ้โหนิ่มเลยครับตรงนี้ รับทุกแผลนะครับ เจ้านายบอก <laughs> หลังออก ออก
เอาซ้อมเล่นเฉยๆอุ้ย เออ เออเออ
เออ เอาละครับมีมีเหลี่ยมแล้วนะครับ
ว่าง ไม่ได้หรอกไอ้เจมส์ อ๋อ
เต็มเต็ม อย่าฟ้าไปโอ้ยใจห่อนแท้ เอ็มบินนี่กินน้ำเด้อนะ ท่านได้เกมอยู่ ยอดโอ้โหไม่ข้ามนะครับ เอาละครับได้มาสองแต้มนะครับ เก้าสอง หยอดไหมโอ้ไปหลัง ลูกสองต้องมาแล้วครับ โอ้ยเอาละครับ
เกือบเรียง
โอ้ยเสือบีนะครับนะ ออกเอาละครับ
ผมบนลงแล้ว
ล็อกได้ไหมเจ้าสา หยอด หยอด หยอดหยอดมาไปด้วย หลัง เกมโอ้โห ปรากฏว่านะครับเจ้าสาแพ้ไปนะครับ สิบสามต่อสิบนะครับ เหลี่ยมฟรีเจ้าไหนไม่สู้นะครับเจ้าสา <laughs> บอกว่าขอแก้มือเหลี่ยมฟรีนะครับเจ้าไหนบอกว่าสู้ไม่ได้นะครับผม